นึกถึงคำครูบาอาจารย์นะคะว่าให้เราอะออกไปทำหน้าที่เพราะว่าคนที่เขาจะบวชอะคือเขารอเราอยู่แล้วอะ จุดเริ่มต้นที่ว่าไปชวนบวชคือเป็นคุณแม่ไปส่งคุณแม่ก็จะแอบอยู่ในรถเพราะว่าจริงๆก็ไม่กล้าหรอกก็คืออายอ่ะคือเขินอ่ะก็มานั่งคิดนะว่าเวลาเรามีเรื่องเดือดร้อนต้องขอหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไม่เห็นอายเลยก็ยังขอได้อะทีนี้เลยไม่ได้แล้วเป็นโครงการบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ด้วยก็อยากเก็บบุญเนี้ยค่ะ ชวนบวชเนี่ยคือแบบต้องทำงานก่อนตื่นตีสี่กว่าจะเลิกบ่ายสามบ่ายสี่ถามว่าเราเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะช่วงนั้นปัญหาเราก็มีนะคะอุปสรรคเรามีนะแต่ถ้าเรามาคิดว่าเราเอางานก่อนบุญตรงนี้เราก็จะไม่ได้ไงก็เลือกที่จะเอาบุญตรงนี้ก่อนก็ตามคุณแม่ไปก็ไม่รู้ว่าจะไปชวนคนบวชที่ไหนเนาะขับไปเรื่อยๆขับไปตามหมู่บ้านคือถ้าบ้านนี้มีผู้ชายอยู่ลงก่อนเลยอะไรเงี้ยถึงจะไม่มีผู้ชายมีแม่เขาเราก็เอาบูชัวไปคุยกับแม่เขาก่อนตอนแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ไปก่อนก็ลงตามบ้านพอเราเริ่มได้ชวนบวชมันก็ดูง่ายขึ้นพอชวนได้แล้วเราก็ปลื้มอ่ะนึกถึงคำครูบาอาจารย์นะคะว่าให้เราอ่ะออกไปทำหน้าที่เพราะว่าคนที่เขาจะบวชอ่ะคือเขารอเราอยู่แล้วอ่ะเคสหนึ่งอะค่ะจะมีพี่ผู้ชายอยู่คนนอนอยู่ใต้ต้นมะขามแล้วก็ยังคุยกันในรถนั่นไงผู้มีบุญรอเราอยู่นอนรอเราอยู่อะไรเงี้ยแต่เคสเนี้ยง่ายจริงๆค่ะไม่ถึงห้านาทีเขาก็บอกครับผมสมัครบวชครับเขาก็ยื่นบัตรประชาชนให้เราเลยอะไรเงี้ยบางเคสเขาก็อยากให้ลูกเขาบวชจะมีอยู่เคสหนึ่งเหมือนกันที่ไปเจอพ่อเขาแล้วน้องก็จะครบยี่สิบพอดีจะเป็นเคสหนึ่งที่แบบว่าปลื้มอะค่ะ
ก็ออกไปทำงานกับลูกกลับเข้าบ้านสักประมาณ สามสี่ โมงเย็นเอาแล้ววันนี้เดี๋ยวต้องออกไปชวนคนบวชแล้วเราก็จะนึกถึงคำที่หลวงพ่อจะพูดตลอดว่าขอให้เราเอากายหยาบเราไปทำหน้าที่แล้วส่วนอื่นเดี๋ยวก็จะจัดสรรเราเองเป็นเคสจากคนนี้เป็นคนเมาพี่นาก็ไปชวนเขาบวชเขาก็สมัครบวชทั้งเมาเมาพอวันแกบวชแกไม่บวชแต่แกไปแอบดูอยู่ข้างทางเขาก็โทรเข้าไปที่ศูนย์กัลยาณมิตรของเราว่าเขายังบวชอยู่ได้ไหมเราก็ไปรับเขาเข้าวัดเลยณปัจจุบันนี้ยังบวชอยู่นะคะสิบกว่าปีแล้วจากคนเมานะคะเจอกันแล้วจะขอบคุณโยมพี่นานะที่ให้โอกาสหลวงพี่ถึงมีวันนี้ชีวิตเขาก็เปลี่ยนเราก็ดีใจแล้วแค่แบบว่าเออบวชแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
บางคนพอจบโครงการเขาลาสิกขาไปแล้วภรรยาเขามาขอบคุณที่ให้แฟนเขาไปบวชเพราะว่าเขาเลิกเหล้าพอเราได้ฟังเราก็ภูมิใจเหมือนแบบว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ชี้แนวทางให้เขาได้เลือกให้ไปในทางที่ถูกคือเหมือนเราชวนคนบวชเป็นพันคนแต่ว่าได้คนดีกลับคืนสู่ครอบครัวกลับคืนสู่สังคมแค่คนเดียวหนูว่าคุ้มเพราะอีกหนึ่งคนที่เป็นคนดีเนี่ยเขาก็จะไปต่อยอดเขาก็จะไปสร้างเครือข่ายขยายความดีก็เลยแบบว่าเออบุญชวนบวชเนี่ยบุญสำคัญมาก บุญจากการชวนบวชเนี่ยคือแบบจากที่เราเคยคิดว่าไม่ได้นะเราต้องทำงานก่อนพอถึงเวลาเราเลือกมาทำหน้าที่ชวนบวชก่อนเนี่ยชีวิตมันก็เปลี่ยนเลยค่ะเมื่อก่อนต้องตื่นประมาณตีสี่เพื่อที่จะต้องวิ่งส่งเห็ดฟางให้ร้านอาหารกว่าจะเลิกงานสามโมงสี่โมงเย็นกลับมาสลบเดี๋ยวนี้สบายมากเลยบุญเขาจัดสรรพลิกผันไปเองอ่ะเราก็ได้คนมาช่วยงานคนที่มาช่วยเราอ่ะก็มาจากโครงการบวชนี่แหละเขาบวชมาแล้วเขามีศีลเนี่ยเราก็ยิ่งแบบสบายใจเลยเหมือนเราได้คนดีกลับมาแล้วมาทำงานด้วยจากที่เราต้องวิ่งของเองตื่นตีสี่แล้วก็เลิกสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยเราไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้ก็สบายมากเลยทำงานประมาณออกจากบ้านเก้าโมงกลับบ้านเต็มที่ก็บ่ายสองออเดอร์ก็เพิ่มมากขึ้นได้เงินเยอะขึ้นเวลาเหลือเยอะเวลาตรงนี้จากที่เราจะต้องไปทำงานแต่เราได้มีเวลาสั่งสมบารมีมากขึ้นได้มีเวลานั่งสมาธิได้ใส่บาตรแล้วก็ได้บริวารดีๆอยู่รอบตัวด้วยค่ะคือบุญจากการชวนคนบวชเนี่ยนอกจากได้บารมีสิบทัศนี่คือรู้เลยว่ามันได้บุญที่แบบว่าเราก็นึกไม่ถึงอะ